นิหน่าพาแซ่บมาละค่ะ สวัสดียามแลงค่ะพี่น้องค่ะ หน้าซีดๆจักหน่อยค่ะบ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะสักกะแล้วเวียกค่ะพี่น้อง มาจ้ามื้อนี้มากินยำตีนไก่กับนีน่าค่ะยำเองค่ะพี่น้องค่ะ ตีนไก่โลหนึ่งจ้า มาลุ้นกันค่ะสิกินเบิดหรือบ่ค่ะ มาเลยจ้าเด้อกินนำกันเด้อค่ะ เด้อพี่น้องจ้านี่แซ่บๆเลยค่ะ ตีนไก่โลหนึ่งค่ะ ใส่ตันน้ำพี่น้อง แซ่บจ้ะ แซ่บจ้ะพี่น้องจ้ะ มาค่ะ เพื่อจะกินยำค่ะ เลยจัดมาเลยโลหนึ่งทำเอง ครับ กินแบบจุกๆสะใจสะใจเลยจ้ะ มาเด้อจ้ะเด้อ กินนำกันเด้อ ใส่ตันก็มีค่ะ กินยังไงคะ แซ่บจุกๆเลยจ้ะพี่น้องจ๋า ซื้อกินมันบ่อิ่มค่ะ นิดหน่อย นั่งกินเองเลย ครับ กระเทียม ก็แซ่บแฮง แซ่บจนบ่มีเวลาเว้านำ กระเด็นขึ้นในตา ตายไปเลย ตาบอดเหรอ เบิดล่ะ รู้ว่าเบิดเด้อพี่น้องเด้อ โคตรโพเนาะ จานหนึ่งค่ะ กินไปผู้เดียว ตีนโลหนึ่งพี่น้อง กับไส้ตันฟดหนึ่ง แซ่บเลยจ้ะ